สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมพบสุข channel วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับนำเงินมาถวายหลวงพ่อวิจิตรอภิปุญโญที่วัดป่าห้วยแถลง ที่เพื่อนๆได้รวบรวมนะครับ ปัจจัยฝากมาร่วมบุญในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ผมและก็ อาชำนาญญาติธรรมนะครับ ก็ จะพากัน นำมาถวายให้กับหลวงพ่อ พร้อมกับรับพรหลวงพ่อไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
อนุโมทนากับคุณโยมที่ ได้ร่วมกัน ร่วมกันทำบุญมาแล้วก็ให้คุณให้คุณโยมชำนาญกับ หลานชายพร้อมกับคุณโยมอะไรนะ
สุวนิช
สุสุมนิต
สุวนิช สุวนิช
สุวนิตเออคุณโยมสุวนิตซึ่งไม่เคยมาวันนี้ก็ถือโอกาสพอดีจะไปงานก็เลยแวะมาร่วมกันถวาย ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมทุกคน ที่มีจิตเป็นกุศล หลวงพ่อก็คิดว่า จะทำศาลาปฏิบัติธรรมก็ค่อยๆทำค่อยๆไปตามมีตามตามได้คือคือทำแบบสบายๆให้มันเกิดจาก แรงศรัทธาจริงๆ ก็เห็นญาติโยมทั้งหลายก็ช่วยกันมาอยู่ตลอด ก็ ใครถ้ามีโอกาสก็ได้มาร่วมกันเพราะเป็นศาลาใหญ่ที่หลวงพ่อคิดว่าเป็น เป็นสถานที่รวมทั้งหมดแล้วก็ทำแบบ อายุให้มันยืนๆหน่อยคือทำจากศิลาแลงเนี่ยทั้งหมดในในหลังหลังนี้แต่ทำเป็นชั้นเดียว สูงก็เมตรหนึ่ง แล้วก็ทำหลังคากลมๆนี่แหละ ชั้นเดียว เพราะนั้นก็วันนี้ก็ได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลก็ขอให้ญาติโยมที่มาทำบุญ นอกจากเราจะทำบุญแล้วก็ ขอให้เราเนี่ยได้มีการตั้งใจในการ อุทิศบุญของเราจากจิตจากใจของเรานี่แหละ โดยเฉพาะโยมก็เป็นคนมีศีลมีธรรมนะ รักษากายรักษาวาจารักษาจิตใจแล้วต้องรักษาสติของเราด้วยฝึกสติของเรา สติให้มันเป็นบุญอย่าเผลอสติอย่าขาดสติ เอาสติตั้งมั่นไว้เหมือนกับพระพุทธเจ้าอยู่ในจิตใจของเรา พระพุทธเจ้าเป็นผู้ให้เป็นผู้ให้แสงสว่างเป็นผู้ให้ความรู้เป็นผู้มีพระคุณ เพราะนั้นเราทำบุญก็เหมือนเราทำอยู่ในเนื้อนาบุญในพระคุณของพระพุทธเจ้า อย่างวัดจักราชก็เป็น วัดที่มีพระเจดีย์ ซึ่งก็ทำสวยงามอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เราสร้าง ที่พวกเรามาร่วมกันสร้างแล้วก็มีครูบาอาจารย์มาเป็นหลัก โดยเฉพาะหลวงพ่อลวดท่านมาอยู่ท่านก็เป็นหลักให้พวกเราได้ ยึด เป็นแนวปฏิบัติโดยเฉพาะทางศีลทางธรรมนี่แหละ หลวงพ่อก็เลยขออนุโมทนาและฝากว่าการรักษาจิต ของตัวเองเนี่ย ท่านบอกจิตเราให้มันผ่องใสใจสะอาดมันเป็นบุญท่านว่างั้น เมื่อใจเราสะอาดใจเราเป็นบุญเป็นกุศลเราก็อุทิศส่วนบุญกุศลโดยเฉพาะอุทิศให้กับตัวเองเนี่ยเป็นอันดับแรก ให้เรามีความสุข สุขกายสบายใจ แล้วก็เราแบ่งความสุขอันนี้ให้กับ ผู้มีพระคุณของเรา ตั้งแต่คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ และญาติมิตรแม้กระทั่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็ขอให้เขาได้ พ้นทุกข์เหมือนกับ สิ่งที่เราทำดีๆนี่แหละเหมือนกับเราใจดีแล้ว มีความสุขแล้วก็ขอบุญตัวนี้จงเป็นพลานิสงส์ส่งเสริมให้โยมมีกำลังกายกำลังจิตใจกำลังศีลสมาธิปัญญาสามารถรู้เห็นตามความเป็นจริงของธรรมะ แล้วก็ได้ อยู่ในภพในภูมิที่มีแต่ความสุขความเจริญสมความมุ่งมั่นปรารถนากัน ทุกท่านทุกคนสาธุ สาธุสาธุ